สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องหอมแก้วแล้วก็น้องอะไร
น้องน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องตองทิพย์นะคะ
น้องนนทิพย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่ก็น้องอำนวลนะคะ วันนี้ก็มาตานข้าวโบสถที่วันป๊อกนะคะ นี่ค่ะสาวๆของเราจะไปแฮนเข้ากันนะคะตอนนี้ สาววันป๊อกสวยๆทั้งทุกคนเลย นะคะน้องน้อยเราก็จะตัก เนื้อจอมจ้ะ เนื้ออ่องนะคะเนื้อหมูอ่องนะคะ นี่ก็น้องแสงยอดนะคะ นี่นะคะ ตักข้าวนะคะ
เขาเมื่อไรนะมันต้องเขามีเขามีอะไรข้างใน
ของเจ้าแมว เจ๊เราเอามานะ
ที่เรากันเป็นหมดเลยเขาเนี่ย
ตุกตุกปีป่อมีออกเปิ้นตี้ลองวาดเป็นตอนเป็นตอน แต่ปีนี้โควิด สิบเก้า ระบาด ป่อมีออกเปิ้นก็เลยลองใส่ถงจอกแหวงเป็นตอนเป็นตอนเหมือนอีค่ะ
กลางกลางให้ก็ได้ว่ะกลาง
สาธุสาธุสาธุ นี่ก็คือแจกของตาลนะคะ เก็บจานไปล้างนะคะ นี่ค่ะ นี่สาวๆของเรากำลังล้างจานนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือน้องหนุ่มนะคะ น้องหนุ่มแก้ว น้องน้อย นี่ก็ตานทรายไปลาค่ะ ตานทรายของน้อย
ยามเนาะ อ่าสามข้อฟัง
สาธุ
ขันโท
กันโท
เวทนาขันโท ขยะขันโท สังขาราขันโท วิญญาณขันโท สาธุสังฆา โกนากามานา กาสปะ โกตมา อาริยเมตไต
อาริย
นาโถ ยะสามิ สาธุ สาธุ วันตามิเจติยัง วารุกัง ปากาติง มายา สาปะปะปัง วินาสันตุเน นาโถ ยะสามิสาธุ ต้องมองแค่วัน
โอ้
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ ตามทราย ตามทรายที่วัด นี่ อ่าแดดร้อนนี่ สาวเราก็จะไปกินของหวานนะคะวันนี้เขาตาลของหวาน ค่ะ ตอนนี้เขาก็ทำของหวานตาลคนแก่นะคะ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ ใส่น้ำคาเซนเนี่ย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหนมเส้นนะคะ น้ำคาเซน เพิ่มน้ำเยียวนะคะ นี่ก็มาเลิกจานที่จะใส่ของหวานนะคะ เพราะว่าจานเขาไม่ได้แยกไว้ค่ะตอนเช้าเขาใส่ข้าวนะคะจานเล็ก ใส่ข้าวเจ้านะคะแต่ตอนนี้ก็จะเลิกจานไปใส่ของหวานค่ะ เลิกจานเล็กๆไปใส่ของหวานนะคะ บรรยากาศสวยงามสดใสมากเลยข้างนอก นี่นะคะน้องจันทิพย์กับน้องอำนนแล้วก็น้องแสงยอดนะคะเขาช่วยกัน แยกจานเล็กๆไปใส่ของหวานนะคะ นี่ก็ใส่ของหวานตาลคนแก่ ที่มานอนวัดนะคะ ตาลปุสิ ที่แม่แหน่กับปีแสงที่ต้อยเนี่ยปีแสงน้อยต้อยไปดิ <laughs> นี่นะคะปุสินนายศิลก็มาครบแล้วนะคะมากินของหวานค่ะ สาธุสาธุสาธุ โอ้ลุงกินน้ำนะคะสวยมากเลย ว้าวบรรยากาศกับน้องจันทิพย์ <laughs> กับบ้าน ว้าว ไปพระธาตุกันไหม ธาตุกันครับ
นี่ไงพระธาตุ
ลุงให้กินน้ำน้ำหองหวยเงินเนาะ
เออหนองนี่ติบข้อนี้ก่อน
อ๋อ
น้ำห้องจ้ะเหมือนเจ้าเหมือนในหนองเข้าไปน่ะ
อืม ถ่ายพระอาทิตย์นะสิ พระอาทิตย์จะตกดิน ตอนนี้ก็เสร็จวิธีแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ